คนที่มีผิวในวัย 50 Trylagina ช่วยได้ค่ะ
รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่มั่นใจผิวฉันสวยจริงๆนะ ไม่อยากจะบอกเลยนะ
เลเซอร์ไหมไม่เคย ฉีดเติมไหมนีโน่ไม่เคย
ไม่มีขั้นตอนที่ยุ่งยาก ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบที่เห็นค่ะ
ริ้วรอยตรงหน้าผากของเราเนี่ยตีนการ่องแก้ม จุดด่างดำต่างๆ มันแลดูเบาลง
เจอกับ Trylagina ที่มันชุ่มชื้น อะไรอะไรมันก็ดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ
พี่เริ่มใช้เมื่อเกือบ10 ปีแล้วนะคะ
ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ริ้วรอยน้อยกว่าเพื่อนในรุ่นเดียวกัน
ทำให้เราเป็นสาวอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เป็นเซรั่มโกงอายุก็ว่าได้ค่ะ
เพราะฉะนั้น A บวกบวกนี่ได้ใจคุณแม่ไปตลอดเลย
แม่สวยมาก
ไม่ต้องไปสวดมนต์อะไรตรงไหน ซื้อ Trylagina 1577
อยากให้ผู้ชมได้เปิดใจลองใช้ Trylagina จริง ๆ นะคะ
โทรมาตอนนี้ได้เลยนะครับที่ 1577 หรือ Line ของเรา @TRYLAGINA
ใช้ Trylagina ดูสักครั้งหนึ่งจะได้รู้ว่าที่เขาพูดมาเนี่ย ของมันดีจริงหรือเปล่า